น้ำไหล เปลี่ยนใจปลาฉันใด เงินตราและเวลาก็เปลี่ยนใจคนฉันนั้น ฝันว่าได้แต่งงาน ทำนายฝันได้ดังนี้ หากผู้ใดฝันว่าตนเองได้แต่งงาน ทำนายฝันได้ว่า คนที่อายุน้อยภายในบ้าน จะนำความเดือดร้อนทุกข์ยากลำบากใจมาสู่ตัวคุณและครอบครัว เคราะห์หนักที่เกิดจากการกระทำในอดีต จะกลับมาสู่ตัวคุณ แต่ก็จะเป็นเพียงทุกขลาภ ถ้าหากพ้นเคราะห์กรรมนี้ไปแล้ว คุณมีโอกาสได้ตั้งตัวจากเงินก้อนโตของการเสี่ยงโชคแน่นอน ทางด้านการงานและการเงิน โชคลาภก็จะมีอยู่ตลอดเวลา แต่ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณว่าจะไขว่คว้าไว้ได้หรือไม่ หากคุณคิดว่าจะทำธุรกิจเป็นของตัวเอง คุณต้องมีแนวร่วมทางด้านความคิด หรือขอคำปรึกษาจากผู้ที่มีประสบการณ์ ถึงจะสำเร็จได้ดีในด้านธุรกิจของตัวคุณ หากผู้ฝันทำงานราชการ จะได้ขยับขยายตำแหน่งหน้าที่ในเร็ววัน แต่ผลเสียก็คือ จะมีบุคคลไม่พอใจในตัวคุณค่อนข้างมากอย่างแน่นอน หากผู้ใดฝันเห็นงานแต่ง หรือได้ไปร่วมงานแต่ง ทำนายฝันได้ว่า เพื่อนเพศตรงข้ามที่สูงอายุกว่าคุณ จะนำโชคลาภมาให้คุณ การพบปะผู้คนในช่วงนี้ จะทำให้คุณรู้ว่าการอยู่คนเดียวเพียงลำพังจะดีกว่า ฝันลักษณะนี้ อย่าให้ใครหยิบยืมเงินเด็ดขาด เพราะคุณมีโอกาสที่จะได้คืนนั้นยากแสนยาก ทางด้านความรัก คนโสดนั้น มีโอกาสได้พบคนรักที่เป็นชาวต่างชาติหรือต่างถิ่น ส่วนคนที่มีคู่ครองแล้วนั้น ถ้าฝันลักษณะนี้ จะเกิดปัญหาขึ้นอย่างแน่นอน อาจเกิดจากการถกเถียงจากเรื่องเล็กๆ หรือความหึงหวง จนกลายเป็นเรื่องใหญ่ ทางด้านการงานและการเงิน การงานนั้น ขอให้มีความอดทนต่อคำพูดของหัวหน้างาน หรือลูกน้องในสายงานให้มาก เพราะคำพูดที่ได้ยินนั้น อาจจะทำให้คุณคุมสติอารมณ์ไม่อยู่ จนทำให้มีผลกระทบต่องานในระยะยาว ทางด้านการเงินนั้นจะไม่มีปัญหามากมายเท่าใด แต่การค้ำประกัน หรือให้หยิบยืม ขอให้หยุดคิดก่อน เพราะตัวคุณจะได้รับความเดือดร้อนจากการค้ำประกันหยิบยืมอย่างแน่นอน ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันว่าได้แต่งงานหรือเห็นงานแต่ง ตัวเลขที่ได้คือ สอง หก เจ็ด ห้า หรือสี่ อย่าลืมนะครับ องค์ประกอบของความฝันนั้นจะเป็นตัวแปรที่สำคัญที่สุด เพื่อที่จะให้คุณก้าวเข้าไปหยิบเงินล้านในแต่ละงวด ขอให้ทุกท่านฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ